สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับผมหรือจะกดปุ่มเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับผมจะมีช่องทางสั่งซื้อไปยังลิงก์ต่างๆครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการนำเสนอสินค้านะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นยา Magnum นะครับ อันนี้บรรจุน้ำได้ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ เป็น GX สามสิบห้า สองแรงนะครับ เราจะทำการทดลองให้ดูนะครับว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงสตาร์ทให้ดู สาม รอบนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราทำการทดลองให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีแถมก๊อกไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือเราปิด เราปิดไว้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเปิดเราก็ต้องหมุนก๊อกมาอย่างนี้ ส่วนตัวนี้หัวแถมนะครับ เราจะ อ่า มีแถมให้สองหัวนะครับ ก็คือนี่คือหัวแรกนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูอีก แต่ว่าตอนนี้ทดลองก่อนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอีกหัวให้ดูนะครับ แรงนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูใหม่อันนี้คือปรับได้นะครับ ปรับให้เป็นหัวที่ฉีด ฉีดพุ่งไปแล้วก็ฉีดกระจายนะครับโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการใช้งานก็ถือว่าโอเค แรงมากนะครับ ต่อไปนะครับ จะมาทำการให้ดูตัวเครื่องโดยรอบนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็น Magnum นะครับ อ่า โมเดล เอ็ม เอ็น สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ อ่า บรรจุน้ำได้ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ เป็น GX สามสิบห้า สองแรงนะครับ ตามนี้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Magnum อ่า พูดถึงน้ำมันนะครับ เราเติมน้ำมัน เก้าสิบห้า นะครับ เบนซิน เก้าสิบห้า แล้วก็น้ำมันเครื่อง สี่ สี่ที นะครับ โฟร์ที อ อันตัวนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำที่แถมไปให้นะครับ ส่วนสายเป็นสายที่มีแรงดันสูงนะครับ อ่า มีความทนสูงมากนะครับ เป็นสายแบบดีเลยนะครับ เป็นปั๊มทองเหลืองแท้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น อ่า ที่ใส่เจลบีนะคะ ถ้าเราใช้งานเราก็หมุนหมุนเข้ามาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ นี่ ที่ใส่เจลบี ตัวนี้เป็น อ่า คันเร่งนะครับ เร่งขึ้นเร่งลงตรงนี้นะครับ คันเร่ง ส่วนตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดนะครับ ด้านหลังจะเป็น นี่กันแบบนุ่มเลยนะครับ สายสะพายจะเป็นแบบนี้ โอเค นี่เรามีก๊อกแถมไปให้ด้วยนะครับ เป็นก๊อกทองเหลืองเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ มีกองอย่างดีเลยนะครับ ด้านในจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ มีหัวแถมให้สองหัว นี่เป็นหัวแรกนะครับ เดี๋ยว แล้วก็มีหัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องโดยรอบ นี่ แม็กนัมนะครับ โอเค อย่างดีเลยครับ อ่า สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวยังไงทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่พูนสุขการเกษตรนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลย ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามแปดสี่ นะครับ พูนสุขการเกษตร หรือว่าจะแพลตฟอร์มอื่น Facebook TikTok อ่า YouTube ได้หมดเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ